ผ้ายืด ผ้านิ่ม ผ้าดูหนาแต่ไม่หนาเต๋อนะครับ กางเกงเกาหลีขายาวผู้หญิงครับผม เอว 36 ถึง 45 นิ้วใส่ได้ มีทั้งหมด 10 สีครับผม ดูผมอุทัยสรุปสีต่อไปนี้ สีที่ 1 ครับผม สีน้ำตาลเข้ม สีเขียวน้ำทะเล สีเทา สีน้ำตาลอ่อน หรือสีกากี สีฟ้า สีกรมท่า สีแดงเลือดหมู สีดำ สีม่วงเปลือกมังคุด สีเขียวขี้ม้า ชอบสีไหนครับผม โทรหรือทักแชทแจ้งกับแอดมินได้เลย นี่ช่องทางการติดต่อนะครับ โทรและ ID ครับผมขอดูรูปเพิ่มเติมได้ ตัวละ 120 บาท เอว 36 ถึง 45 นิ้วใส่ได้ครับผม จัดไปครับผมขอบคุณครับ